สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ออยจะพามาเที่ยวจังหวัดน่านนะคะ จังหวัดน่านเป็นจังหวัดอะไรที่น่ารัก มากๆเลย แล้วคนน่านก็น่ารักด้วยนะคะ ออยมาที่นี่ค่ะ เปียงซ้อโฮมสเตย์นะคะ ดูวิวทิวทัศน์เขาสิ สวยนะ ดอยของเขา แต่วันนี้มาอากาศเย็น คือแบบเย็นเลยน้ำก็เย็นมาก แต่ว่า ไม่มีหมอก อันนี้ก็คือทุ่งข้าวนะคะ เขาเก็บไปแล้วนะคะ แต่ฝั่งนู้นเขายังไม่เก็บ เป็นโฮมสเตย์นะคะ แบบนี้ค่ะ ใครที่มาจังหวัดน่านนะคะแวะมาเที่ยวได้นะคะ เปียงซ้อโฮมสเตย์แต่ว่าทางขึ้นนี้ จะลำบากครึ่งทางนะคะ จะว่าลำบากมันไม่ลำบากหรอก แต่ว่ามันเป็นถนนที่เขายังไม่ทำดีอ่ะ มันขรุขระ ออยชอบภูเขามากเลยอะ คือ มันสวยอะ ดู สวยมากๆเลย สวยสุดๆ เห็นไหม จะเป็นคลื่นเป็นคลื่นไปเลยนะคะ แล้วอากาศก็ เย็นมาก อันนี้คือโฮมสเตย์ของเขานะคะ มันจะเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังนะ คือสวยอะ่ะ มีบ้านเป็นหลัง แถวนี้ก็จะมี ตรงนู้นนับถึงหมายเลขหนึ่งมาเลย ตรงนี้ มาถึงที่นี่หลังที่6ข้างล่างก็จะมีลานกลางเต็นท์ด้วยนะคะ กางเต็นท์ได้นะคะ ไป ไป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  หนาวมากเลยนะคะอากาศ หนาวสุดๆ แดดออกแล้วนะคะเนี่ย ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย